พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2560 ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมรับพลัง พุทธบารมี จนเกิดแสงสว่าง เกิดความว่างโล่ง ในฌานสมาธิ จึงได้น้อมจิต ขึ้นเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านในดินแดนธรรม ในที่นั้น มีดอกบัว เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด สว่างเจิดจ้า และมีกลิ่นไอหอม ข้าพระพุทธเจ้า ก็ยังคงเดินทาง พุ่งเข้าไปณที่ที่พระองค์ท่านทรงประทับอยู่ ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านแล้ว จึงได้นั่งลง ก้มกราบ นมัสการพระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ก้มกราบนอบน้อม นมัสการต่อพระองค์ท่านแล้ว จึงได้เฝ้าทูลถาม พระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะยกตัวอย่างดวงจิตหนึ่งดวง ที่เขาเป็นทุกข์ เพราะว่าปัจจุบันนี้ที่โลกมนุษย์ ในเมืองไทย หรือในเมืองต่างๆก็ตาม มักจะมีข่าวถึง นักบวชที่ประพฤติไม่ดีบ้าง และศาสนา ก็ดูเหมือนจะวุ่นวาย มีหลายปัญหาเข้ามาทับถม ก็เลยทำให้คุณยาย รู้สึกเป็นกังวลใจ และเป็นทุกข์ใจ คุณยายคนนี้ ให้ชื่อสมมติว่าบัวผัน ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับยายบัวผัน และหลายๆคน ที่เขาก็อาจจะกำลังทุกข์ และรู้สึก เช่นเดียวกัน กับคุณยายนะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย คุณยายนั้น กำลังเป็นทุกข์ใจ เพราะว่า เป็นห่วงศาสนา เป็นห่วง ธรรมคำสอนสั่ง เป็นห่วงชาวพุทธทั้งหลาย คุณยายนั้น กำลังเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่ากลัว ว่าอนาคต ปัญหา ที่เข้ามาก่อกวน พระพุทธศาสนานั้น จะมีมาก จะทำให้ เกิดปัญหา ในศาสนา ก็เลยเป็นทุกข์ อย่างนั้นหรือพระยาธรรม
เจ้าค่ะ คุณยายบัวผันเป็นทุกข์เพราะเหตุนี้ละเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมคลายทุกข์ ให้กับคุณยายด้วยเจ้าค่ะ
เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว จงตั้งใจ นั่งขัดสมาธิ และโน้มจิต ของยายบัวผัน ขึ้นมา เพื่อฟังธรรมนี้ พร้อมกัน ยายบัวผันเอ๋ย การที่ลูกนั้น นึกกังวล เป็นทุกข์ เดือดร้อนในจิตใจ ก็เพราะว่าลูกนั้น ยังส่งจิตออกไปภายนอก ยังนึก กลัวเรื่องนั้นกังวลเรื่องนี้ ก็เลยทำให้ลูก เป็นทุกข์ ลูกนั้น ปรารถนา ที่จะอยากให้ พระพุทธศาสนา สงบสุขอย่างนั้นหรือ ลูกนั้นปรารถนา ที่จะให้นักบวช ทุกคนประพฤติดี ไม่มีชื่อเสียงเสื่อมเสีย อย่างนั้นหรือ ถ้าเกิดว่าลูก เป็นผู้ ที่มีความปรารถนาดี ต่อพระพุทธศาสนาจริงๆ ลูกจงคลายทุกข์นั้นเสียเถิด แล้วหันกลับมาดู ตัวของลูกเอง องค์พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่ากังวล กับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าสนใจ กับการกระทำของผู้อื่น ให้ดูแต่เฉพาะตน เมื่อตนนี้ ดูตนแล้ว ประพฤติที่ตน ให้ดี ดูแลตนให้ดี แล้วทำสติปัญญาของตน ให้รู้แจ้ง ลูกก็จะสามารถ เข้าใจ ปล่อยวาง และไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป ยายบัวผันเอ๋ย ความทุกข์ เกิดจากการที่เรา ยังไม่ดับทุกข์ ในตัวของเราลูก ปัญหา ที่เกิดขึ้นในวัฏฏะสงสารนั้น มันก็มี อยู่แล้วเป็นธรรมดา เรื่องของพระพุทธศาสนา มันก็มีปัญหา อยู่แล้วมาโดยตลอด ไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็จะต้องเป็น เรื่องหนึ่ง เป็นธรรมดา อย่างนั้น แต่คนที่ประพฤติดี ปฏิบัติดี อย่างแท้จริง เขาก็ยังคง สำเร็จบรรลุธรรมได้ เพราะเขา ไม่ได้สนใจปัญหา ที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้สนใจ ว่าใครจะทำอะไร เขาสนใจเพียงแต่ว่า เขาจะต้องประพฤติตนให้ดี ตามธรรมคำสอนสั่ง เพื่อดับรักโลภโกรธหลง ในตัวของเขาให้ได้ ก็เลยมีดวงจิต ที่เขานั้น ก็สามารถ ที่จะชนะ ปัญหาทุกอย่างได้ จนสำเร็จ บรรลุธรรมได้ ในขณะที่ ปัญหาสังคมก็ยังมีอยู่ บัวผันเอ่ย กิเลสและตัณหานั้น ย่อมทำปัญหาได้ในทุกที่ ทุกแห่งหน ไม่ว่าจะเป็นในนักบวช หรือว่าไม่ใช่นักบวช หากยังอยู่ใน เชื้อเหล่านี้และถูกมันครอบงำอยู่ ก็ย่อมต้องมี ปัญหาเป็นธรรมดา ฉะนั้น อย่ามัวแต่เป็นทุกข์ เพราะว่ามีข่าว เพราะว่า มีปัญหา ตั้งใจทำตน ให้เข้าถึง เข้าใจการ ดับการเกิดเถิด ปัญหานั้นมี เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ให้ลูกทั้งหลาย ทุกๆคน ที่ตั้งใจ เดินตามรอย คำสอนสั่ง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่ตั้งใจ ดูแลตน ทำความดี ในตน ลูกก็จะเจอ กับพระธรรมคำสอน ที่ไม่เคยเสื่อมเลย และไม่มีอะไร ทำให้คำสอน การปฏิบัตินั้นเสื่อมได้ด้วย ลูกเอ๋ย การที่เสื่อมเสีย วุ่นวายหรือมีปัญหานั้น คือสิ่ง ที่คู่อยู่กับกิเลสตัณหา และเป็นธรรมดา ของโลก จักรวาล วัฏสงสาร และไม่ใช่ศาสนา ที่จะโดนทำลายไป แต่เป็นผู้คน ที่กระทำปัญหาต่างๆกันต่างหากเล่า ที่ถูกทำลายไป ศาสนา ก็ยังคง อยู่ ธรรมคำสอนสั่ง ก็ยังคงอยู่ อยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ อยู่กับคนปฏิบัติลูก บุคคลผู้ปฏิบัติ ย่อมเข้าใจ ว่าศีล คืออะไรโดยธรรมชาติ ธรรมคืออะไร สมาธิและปัญญา คืออะไร โดยธรรมชาติของ ดวงจิตอยู่แล้ว บุคคลผู้ที่มี จิตใจสูงส่ง จากการทำความดี บุคคลผู้นั้น ย่อมไม่ประพฤติผิดศีล เพราะตนย่อมมี ความคิด ย่อมมี จิตสำนึก ในความดีหรือความชั่ว ตนย่อมไม่ทำจิตใจผู้สูงส่ง เขาย่อมสงบ และเข้าถึงการมี สมาธิมีปัญญา ลูกเอ๋ย พระธรรมคำสอน ก็ยังคงมีอยู่ ไม่มีใครทำลายได้หรอกลูก ฉะนั้น จงตั้งใจ ปฏิบัติที่ตน บำเพ็ญที่ตน ทำตนให้บรรลุสำเร็จ คนอื่นๆเขาคิดเหมือนลูก เขาก็ทำเหมือนลูกด้วย ทุกคน ก็จะยังคง เข้าถึง ความหลุดพ้นได้ โดยทางการปฏิบัติ จะไม่เสื่อม ไม่ไปไหน หากลูกพากัน ค้นหาทางเส้นนั้น ด้วยการปฏิบัติ อย่างแท้จริง อย่างจริงจัง ส่วนบุคคลผู้อื่น ที่เขาเหล่านั้น อาจจะทำกรรมที่ดี หรือไม่ดี มันก็เรื่องของเขา ให้ลูกทั้งหลาย ตั้งใจทำดี ประพฤติดีปฏิบัติดี ความดี ที่ ลูกทุกๆคน คิดดีทำดี ย่อมปรากฏ ความดีนั้นชัดเจนขึ้นมา สิ่งที่ดีก็จะบังเกิดเอง จงอย่ามัวแต่เป็นคนตาบอด ที่บอกทางคนตาบอดเลยลูก ตัวของเราเองก็หลงอยู่ ตัวของเราเองก็ทุกข์อยู่ ตัวของเราเอง ก็ยังมีรักโลภโกรธหลงมากมาย ก็ยังเหมือนคนตาบอดอยู่เลย แต่ดันไปชี้บอก คนอื่นเขาว่า คนนั้นหลงทาง คนนี้หลงทาง ดันไปยุ่งแต่เรื่องของชาวบ้าน ตนก็เลยไปไม่ถึงไหนเสียที ลูกเอ๋ย เขาก็หลงอยู่ โลภอยู่ เขาก็ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ เขาก็เลยทำปัญหา เขาก็เลย ทำแบบนั้นบ้าง แบบนี้บ้าง แล้วเราล่ะลูก มัวแต่ไปห่วง ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ทีนี้ก็เลยไม่ดูตัวของเราเลย ว่าเราก็ยุ่ง เราก็ทุกข์ เราก็ร้อน เราก็ยังไม่สว่าง เหมือนกัน ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงทำตนให้สว่างเถิด อย่าเพิ่งไปสนใจ เรื่องของคนอื่นเลย อย่าเพิ่งไปสนใจ กังวลไปมากมายเลยลูก มันเป็นความคิดที่ดี แต่ว่า มันก็คือความลุ่มหลงในอีกรูปแบบหนึ่ง หากว่าคิดแล้ววางไม่ได้ หากว่าคิดแล้ว ตนก็ไม่ทำ ลูกเอ๋ย ฉะนั้นให้ทำที่ตน ให้ดีก่อนเถิด แล้วค่อย ดู ว่าอะไรเป็นอะไร ตามความรู้แจ้ง ของตน เมื่อนั้นละลูก ลูกก็จะเข้าใจ แล้วก็จะไม่เป็น ทุกข์อีกต่อไป พระยาธรรมเอ่ย คนที่พลอยกังวล คนที่เป็นทุกข์ เพราะหวังดี เหมือนคุณยายบัวผัน มีอยู่มากมาย แต่ที่จมอยู่กับความทุกข์นี้ ก็เพราะว่าตนมัวแต่ สอดส่องดูภายนอก ก็เลยเป็นผู้ที่หวังดี แต่ไม่ทำดี ฉะนั้น ถ้าเราหวังดีคิดดี เราก็ต้องเริ่มทำดี ที่ตัวของเราก่อน เมื่อเราทำดีอย่างแท้จริงแล้วลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีก็จะเกิดขึ้น ตาม การกระทำของเรานั้น เหมือนเห็นคนอื่นไม่ล้างจาน ตนก็เลยนั่งบ่นเขาว่า เขาไม่ล้างจาน ทั้งที่ตนไม่ดูที่มือของตนว่า มัวแต่นั่งบ่นคนอื่น จนตนก็ไม่ล้างจานเหมือนกัน ฉะนั้นจงเอาตนเป็นที่ตั้งเถิด แล้วทำที่ตนให้ดี ทุกสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้น ก็เพราะว่าทุกคนนั้น ประพฤติและปฏิบัติตนให้ดี เมื่อหนึ่งดี สองก็ดี สามก็ดี รวมกันมาแล้วก็เลยดี เมื่อหนึ่งเกี่ยงให้สองทำดี สองก็เกี่ยงให้สามทำดี ทีนี้ก็เลยเกี่ยงกันไปมา ไม่มีใครทำดีเลย เพราะมัวแต่เกี่ยงกัน ไม่มีใครลงมือทำ ส่วนใหญ่แล้ว คนที่นึกที่คิด ที่เพ่งไปข้างนอก ก็จะเป็นเช่นนี้แหละลูก ฉะนั้น ให้ตนประพฤติตนให้ดีเถิด ทุกอย่างก็จะดีเอง แม้แต่เรายังทำให้ดีไม่ได้ เราจะไปปรารถนา ให้ศาสนา ต้องสงบดี ไม่มีปัญหา มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก จะไปปรารถนา ให้สังคมที่กว้างขวาง ให้โลกให้จักรวาลกิเลสตัณหา เป็นอย่างที่เราคิด มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก จงแก้ที่ตัวของเราเถิด ยายบัวผันเอ๋ย เมื่อลูกนั้น แก้ที่ตัวของลูก จนไม่เพ่งไกลไม่เป็นทุกข์อะไร เข้าใจรู้แจ้งกระจ่างจริงแล้ว ลูกก็จะไม่เป็นทุกข์อีก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่โปรดเมตตา แสดงธรรม ให้กับคุณยายบัวผัน ได้ฟังเจ้าค่ะ และลูกจะนำธรรมนี้ ไปเผยแผ่ ให้ทุกคนได้พิจารณา ตามนะเจ้าค่ะ การที่คนเรา มัวแต่ห่วงกังวลจนเป็นทุกข์ นั่นแสดงถึงสภาวะจิตใจของตน ที่ยังไม่บำเพ็ญให้ตนเป็นผู้รู้แจ้ง เข้าใจเลยมัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ ฉะนั้น ถ้าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้จะเดินตามอย่างแท้จริง อย่ามัวแต่ห่วงเรื่องนั้นนู้นนี้เลย ดูที่ตนทำตนให้ดี ให้กระจ่างแจ้ง ให้รู้ตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ตนก็จะไม่ทุกข์ เมื่อตนไม่ทุกข์ นั่นแหละ คือจุดประสงค์ที่พระองค์ท่านทรงบอกและชี้ทางให้เราทุกคนทำ เรามีหน้าที่นำพาตนออกจากกองทุกข์ ฉะนั้นพระองค์ท่านจึงสอนให้เราทั้งหลายรู้ว่า วัฏฏะสงสารนี้เขาก็เป็นธรรมดาที่เขาจะเป็นทุกข์อยู่กับกิเลสตัณหาและถูกกิเลสตัณหาครอบงำให้มีทั้งเรื่องที่เป็น เรื่องวุ่นวาย มีเรื่องที่เป็นปัญหาต่างๆมากมาย เขาก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น แต่พระองค์ทรงสอนให้เรา เดินออกจากกองทุกข์ อย่ามัวแต่เกี่ยงกันว่าทำไมพระไม่ดี โยมไม่ดี คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกายไหน รูปแบบไหน ชนชั้นไหน คุณเป็นชาวพุทธที่จะเดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนที่จะเดินตามรอยอย่างแท้จริง จงอย่าสนใจผู้อื่นเลย จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่ตัวของคุณให้พ้นทุกข์ นั่นถือว่าคุณประสบความสำเร็จในการ เดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สาธุ